เนินเพชรสวง เอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูเด้อ รถทางซ้ายนี่ อันนี้ ออกจากอุทยาน แม่วะ จะไปเถิน 5 กิโลเพื่อน ถ้าเถินไปลำปาง 92 กิโล ระหว่างทางนี้ไปบ้านเถินนะเพื่อน แต่ เดี๋ยวก่อนเด้อ ถ้าจากจุดนี้นะถ้าเขาจะไปลำปางเขาไปแยกนั่นก็ได้เพื่อน แยกที่ว่า ไปฮะน่ะ ไปทาง เพะแยกได้ ถ้าเขาจะตรงไปฝุ่นก็ได้ แต่เขาเข้าๆในสายตาเขานี่ ทางพิศวงนี่มันคงบ่เกิน300 เมตรเนาะเพื่อนเนาะคิดว่านะ คิดว่าบ่เกิน300 เมตร แต่อันตรายที่สุดเด้อเพื่อนๆ ถ้าใครจะมาท้าลองว่า มันจะขึ้นเนินใดขึ้นเนินบ่ได้ยายหยอยก็บ่เคยลอง แต่พี่หยอยบอกไว้ตรงๆเลย ถ้าบ่จำเป็นบ่ต้องมาลองเด้อเพื่อน มันจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเราได้ ถึงชีวิตได้นะเพื่อน เพราะว่าทางลงเขาหนึ่ง ทางลงเขาและสองถนนสองเลน ถ้าคิดว่าจะลองแต่นี่ก็ ขอให้ ไปประสาน ผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้เพิ่นมาดูเส้นทางให้ กรมทางหลวงนี่แน่นอนเลย เนี่ยแถวอุทยานเนี่ยกรมทางหลวงคือว่าผู้เกี่ยวข้องในอำเภอเถินเนี่ย เพราะว่ารถมันแรงมากเลยเพื่อน เที่ยวนี้ ยิ่งกลางคืนนะรถพ่วงเยอะเพื่อนอันตรายที่สุดเลยนะ ยิ่งรถลงเขามานะมาคันนึงไม่ใช่ก็คันเดียวนะเพื่อน ถ้าสมมติว่าเขาทำเพลินนะมองมาหันมาทั้งหลังอะ ถ้ารถข้างหน้ามามีปัญหาก็เขารถคันลงมาก็มีปัญหาต่อกัน เพราะว่าเบรกบ่ได้แน่นอนเพื่อน เพราะว่าทางลงเขานี่คงบ่มีไผยั้งหรอกความเร็วนะและอีกหนึ่งเพิ่นก็อาจจะบ่ฮู้ว่าข้างหน้านี่ มีกิจกรรมอะหยัง ท้าทายอะหยังถ้าจะให้ดีก็ ขอกรมทางหลวงเพิ่นมาดูแลความปลอดภัยเถอะถ้าเพิ่นคนใดจะท้าพิสูจน์ ไปทำคลิปทำหยังนะ อันนี้เฮามาเถินเขาจะพาหลานไปทำฟันนี่ พาตัวน้อยมาทำฟัน แต่พี่หยอยไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตามาทำคลิปนะเพื่อน พี่หยอยจะมาธุระนี่ พี่หยอยก็จะท่อนฟันคือกั้น
มาแล ว
ตัวหน่อยก็จะท่อนฟัน เดี๋ยวจะเข้าตอนบ่าย ถ่ายให้พี่น้องเขาพอเด้อเพื่อน ทางพิศวง อำเภอเถิน
รู้แล้วจะเข้าตอนไหนอย่าเกิดเร็วๆส
อำเภอเถินระหว่าง
ิ
ถนนอำเภอเถิน ไปทุ่งเสลี่ยมเจ้า ถ้าใครอยากดูก็ดูคือพี่หยอยเด้อแต่เตียดว่า ต้องมองความปลอดภัยไว้ก่อน รถกำลังลงมาเพื่อน รถวิ่งแรงมากเร็วเต็มที่